สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารการผลิตน้ำตาลในอินเดียกันนะคะ การบริโภคน้ำตาลของอินเดียอยู่ที่ประมาณ 26 ล้านตันค่ะ นั่นหมายถึงการที่อินเดียต้องผลิตน้ำตาลได้ 34 ล้านตัน เพื่อให้สามารถส่งออกน้ำตาลได้ 8 ล้านตัน โดยไม่กระทบการบริโภคในประเทศนะคะ โดยไม่รวมน้ำตาลอีก 4 ล้านตัน ที่จะใช้เพื่อการผลิตเป็นเอทานอล ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าในปีพ.ศ. 2022/2023 หากจะให้เป็นไปตามเป้าหมายดังกล่าว อินเดียต้องสามารถผลิตน้ำตาลได้ทั้งสิ้นประมาณ 38 ล้านตันค่ะ หรือสูงขึ้นกว่าปี 2021/2022 ประมาณ 1 ล้านตันนะคะ โดยเชื่อว่าพื้นที่ปลูกอ้อยของอินเดียในปี 2022/2023 จะเพิ่มขึ้นประมาณ 2% นะคะ การที่จะเพิ่มผลผลิตน้ำตาลให้ได้ถึง 38 ล้านตัน ต้องมีเรื่องการบริหารจัดการน้ำเข้าอย่างมีประสิทธิภาพมาร่วมด้วยค่ะ จากรายละเอียดดังกล่าวนะคะ มี 2 ประเด็นที่ต้องคำนึงถึงคือตลาดน้ำตาลในโลก และความมั่นคงทางด้านอาหารของอินเดียค่ะ โดยการส่งออกที่ราคาประมาณ 18.75 เซนต์ต่อปอนด์ของอินเดีย จะเป็นกลไกหนึ่งในการรักษาระดับราคาน้ำตาลของโลกค่ะ และถ้าหากอินเดียสามารถส่งออกน้ำตาลได้ 8 ล้านตัน ก็เป็นการเพิ่มน้ำตาลเข้าไปในตลาดโลกนะคะ โดยเป็นรูปแบบของการเพิ่มอุปทานน้ำตาลของโลก ถึงกระนั้นนะคะ ก็ยังมีความกังวลอยู่ว่าด้วยปริมาณการเพิ่มขึ้นของการผลิตอ้อย และบีทของทั้งโลกนะคะ ก็อาจไม่เพียงพอกับความต้องการบริโภคน้ำตาลของโลกที่มีแนวโน้มการเพิ่มขึ้นค่ะ การที่อินเดียหันมาให้ความสนใจ และมีแผนสำหรับการผลิตเอทานอลจากปริมาณน้ำตาลที่เกิดจากที่บริโภค โดยมีเป้าหมายที่อาจจะไม่เหมาะสมกับช่วงเวลาที่ราคาน้ำตาลและอาหารในตลาดโลกตกต่ำนะคะ โดยเป็นส่วนหนึ่งในการดูดซับปริมาณน้ำตาลที่ผลิตออกมา จนเกินจากความต้องการบริโภค เพิ่มความมั่นคงทางด้านพลังงาน และช่วยลดการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกค่ะ ถึงกันนั้นนะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าความเชื่อมโยงของเรื่องดังกล่าวข้างต้น จะมีผลผลักดันให้เกษตรกรหันมาปลูกอ้อยเพิ่มมากขึ้นไหมนะคะ เนื่องจากผลตอบแทนดีกว่าพืชอื่น และมีผลต่อเนื่องให้พื้นที่ปลูกพืชอื่นต้องลดลงค่ะ และจะมีผลกระท้อนให้เกิดการขาดแคลนอาหารประเภทอื่นก็เป็นได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะแอดมินก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for something.